เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
แรกเพิ่งเพิ่งเคยมีวันพ่อ
เป็นพ่อคนแล
เอ้อ
ว เออ
ปีแรกอ่า
อ่ะไหว้ป๊าป๊านะคะ
ทำไงทำไงทำไง
ทำไง
ไง
ป๊าอวยพร
ทำไม
ทำงี้โอ้
ให้น้องหน่อย เออเออเออ
ยขอแล้ว โอ้อ่า
ป๊าอวยพรให้น้องหน่อยเดี๋ยว
ขอให้ลูกเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะลูกสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรง เข้าใจหรือเปล่า อย่าเป็นอย่าป่วยเยอะ เอ
อ
อแข็งแรงแข็งแรง
ื ม
เออ
เออ
พอแล้วเนี่ยแค่เนี้ย
เดี๋ยวมึง
เออทำได้หรอทำได้
จุ๊บเลย
เออ ทำยังเลยหอมแม่หอมแม่หน่อยหอมแม่หน่อย เออ
อืม เออเป็นพ่อได้พวงมาลัยแล้วนะ
ใช่ผมอะไรปีแรกเนี่ย ปีแรกอันนี้ปีแรกของเขาปีแรกของผมด้วย
เออเป็นพ่อครั้งแรกกับเป็นลูกครั้งแรกนะ
นะ นะจับมือกันโอเค
เอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ
อะไร